สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ วันนี้ค่ะพี่เป้ยนะคะก็มี Pick a Card นะคะมาให้เล่นนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่อยากจะทำส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า อยู่ดีๆนะคะ วันนี้ก็มีความรู้สึกว่านึกถึงนะคะ เรื่องราวสมัยเด็กนะคะ เขาคนนั้นที่เป็นเด็กน้อยนะคะ ป่านนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ติดต่อกันมาร่วม 23 ปีแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยลองเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ดู ว่าความเป็นมาเขาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ แล้วก็เลยอยากจะมาทำ Pick a Card เนี่ยให้กับน้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่มีความคิดเดียวกันเนาะอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ความรักหนุ่มสาวในปัจจุบันเนาะ อาจจะเป็น puppy love นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นรักครั้งแรก หรืออาจจะเป็นเด็ก หรืออาจจะเป็นใครในความทรงจำของคุณเนาะ ว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็มีสัญลักษณ์ทั้งหมด 3 อย่างนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศนะคะ ใบที่ 1 นะคะ reflection นะคะ ใบที่ 2 relaxation นะคะ ใบที่ 3 cultivation นะคะ ก็ลองเลือกตามรูปที่ชอบ ไม่ต้องดูความหมายของคำนะคะ ให้เลือกตามรูปภาพที่ชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ ดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานมากๆนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก ใบที่ 1 นะคะ มาดูกันเลยว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ โอ้กำลัง เติบโตสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อาจจะเป็นหญิงหรือชายคนนั้นนะคะ ก็กำลังอาจจะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์มีครอบครัวนะคะ หรืออาจจะกำลังเติบโตในหน้าที่การงานอยู่ก็เป็นได้ แต่บางครั้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยชีวิตเขาเนี่ยอาจจะต้องเจอเรื่องราวอะไรที่ไม่คาดคิดนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาการเงินนี่แหละนะคะ แต่ว่าบทสรุปก็คือ เขาไปต่อได้นะคะ คนคนนั้นนะคะที่คุณคิดถึงความคิดถึงครั้งนี้ไพ่กองนี้นี่ไม่ใช่ความคิดถึงแบบหนุ่มสาว ความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนเก่าสมัยเก่า เป็นคนที่เคยรู้จักคนเคยคบตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ให้รู้ว่าคนคนนั้นปัจจุบันก็สบายดีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะ หรือว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องเครียดอยู่ตอนนี้ แต่เชื่อว่าเขาเนี่ยไปต่อได้นะคะ แล้วก็เพราะว่ามีไพ่ใบนี้เนาะนะคะ ก็คือเขาเนี่ย เอาตัวรอดได้เนาะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ถึงแม้จะมี The Hangman แต่ก็เป็นอะไรที่ ไม่ได้ น่ากังวลมาก เพราะว่ามันมีไพ่6ไม้ อยู่ตอนนี้นะคะ มีไพ่เหรียญด้วย Queen of Pentacles นะคะ ก็ถือว่า เขาเอาตัวรอดได้นะคะ โอเค เราสำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้ก็สบายใจได้นะคะว่าคนคนนั้นอยู่รอดปลอดภัยนะคะ โอเค ดูกันขำๆนะคะ คลิปนี้ไม่ยาวอะไรมาก แค่อยากเป็นกำลังใจให้คุณเท่านั้นเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศใบนี้นะคะ เราจะไม่ดูความหมายของไพ่พระพิฆเนศนะคะ แต่ให้เลือก เป็นรูปภาพที่ชอบนะคะ วันนี้กับคำถามที่ว่าเขาคนนั้นตั้งแต่สมัยอดีต ความรักครั้งแรกหรือ Puppy Love หรือเพื่อนที่เราเคย มีเขาอยู่ในความทรงจำจนถึงปัจจุบันนี้เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยเขาเป็นอย่างไร โอ้นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เขาคนนั้นก็กำลังเคร่งเครียดกับการหาเงินอยู่ หมุนเงินอยู่ อาจจะทำกิจการธุรกิจการค้าการงานนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในฐานะที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นน่ะ คนที่คุณนึกถึงเป็นเพื่อน เป็นความรักครั้งแรก หรือเป็น Puppy Love เนี่ย ยินดีกับเขาเลย เขาเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวและกำลังได้เงินก้อนใหญ่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องทำธุรกิจที่ หมุนเงิน หรือว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยไง ก็เลยเครียด เห็นไหมคะ เพราะว่าหมุนเงินก้อน หมุนเงินก้อน เงินก้อนใหญ่ด้วย King of Pentacles นะคะ โอ้ย ได้ Queen เหรียญด้วยนะคะ คุณต้องยินดีกับเพื่อนของคุณครั้งนี้นะ ต้องยินดีกับเขามากๆ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ดีแล้วค่ะ ที่มีเขาอยู่ในความทรงจำ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้หายไปจากความทรงจำ อย่างน้อยมันคือความทรงจำที่ดี ที่เรายังคิดถึงเขานะคะ ก็ยินดีกับเขา แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขา การที่เรานึกถึงเขาแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีบางเสี้ยววินาทีที่แวบเรื่องของเราเนี่ยเข้าไปในหัวเขาเหมือนกัน มันเรียกว่าการสร้างแรงสั่นสะเทือนทางความคิด vibration นะคะ เขาก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนนี้เหมือนกันนะคะ พี่เชื่อว่าแบบนั้นนะคะ แต่มันติดต่อกันไม่ได้ เพราะว่าเราขาดการติดต่อกันไปนานมากแล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนของคุณด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูเลือกไพ่ใบนี้ก็ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe ให้พี่เป้ยเป้ยด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่พระพิฆเนศใบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ดูความหมายนะคะ แต่เราจะเลือกจากหน้าไพ่ว่าชอบรูปไหนทำเป็นสัญลักษณ์นะคะ กับคำถามวันนี้ คนคนนั้นที่อยู่ในความทรงจำของคุณ ผ่านมา 10-20 ปีแล้วนะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาวชู้สาวในปัจจุบัน แต่อาจจะเป็นเพื่อนครั้งเก่า เป็นรักครั้งแรก เป็น puppy love หรือเป็นใครคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำอยู่ในหัวของคุณที่มันวนๆอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าเนาะว่าเพื่อนเก่าของคุณคนเนี้ยชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะคะ ไปกันเลย <coughs> เมื่อกี้สำลักนะคะ ขออภัย ได้เดทมาใบแรกนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เดทเนี่ยมันคือคล้ายๆกับสถานการณ์ เริ่มต้นใหม่กันจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ เหมือนเพื่อนคนเนี้ยของคุณเนี่ยเขาก็อาจจะเจอมรสุมหรืออะไรบางอย่างในชีวิต ซึ่งตอนเนี้ยเขากำลังจะได้เกิดใหม่ เขากำลังจะได้พบ อะไรใหม่ๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตเขานะคะ เดี๋ยวต้องมาดูไพ่ใบต่อๆไปนะคะว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรอีกบ้างนะคะ ก็ อาจจะมีความเครียดความคือช่วงนี้เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพหรือว่าในเรื่องของการงานนะคะ การเงินเขากำลังจะก้าวผ่านมันไปได้ ก็คือการตายแล้วเกิดใหม่เนาะ พี่แม่หมอเป้ยให้ความคิดเห็นแบบนี้นะคะ ขอดูบทสรุปนะคะ โอเค ไพ่ The High Priestess นะคะ ก็ พี่เป้ยให้น้ำหนักไปทางการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะกำลัง ก้าวผ่าน มรสุมชีวิตในช่วงนี้ไป แล้วก็เขาอาจจะ ได้ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นไพ่ The High Priestess ก็อาจจะมีช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเนี่ยอาจจะเจอความเครียดอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะคะ แต่พี่แม่หมอเป้ยเชื่อว่าเขาจะผ่านไปได้ เพราะว่า ในดำ มันก็มีขาว นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนของคุณคนนั้นนะคะ ที่ คุณกำลังนึกถึงอยู่ที่คุณตั้งจิตถึงเขาคุณโฟกัสถึงเขาเรามาอวยพรให้เขาเนี่ยมีความสุขความสำเร็จแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นนะคะไปได้ พี่แม่หมอเป้ยก็เป็นกำลังใจให้หวังว่า คำอวยพรดีๆ ความหวังดีของพวกเราทุกคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยจะส่งพลังไปถึงเขาและก็ขอให้เขาเนี่ยผ่านพ้น บททดสอบในชีวิตตรงนี้ค่ะไปให้ได้ นะคะ ถ้าสมมติว่าเราคิดถึงเขามากแล้วก็มองจากไพ่สีใบนี้แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจนะคะพรุ่งนี้ก็ให้เราไปทำบุญแล้วก็เราตั้งจิตนึกถึงเขาอวยพรให้เขากรวดน้ำหยาดน้ำอธิษฐานถึงเขาบุญเนี่ยมันเหมือน Wi-Fi ค่ะมันเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะไปถึงกันได้มันจะสื่อถึงกันได้นะคะเขาก็จะได้เหมือนหลุดพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดนะคะอธิษฐานกรวดน้ำลงดินขอให้บุญกุศลนี้นะคะ นำส่งถึงเขาคนนั้นเธอคนนั้น นะคะให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยเร็วนะคะแล้วก็หวังว่า เขาจะมีความสุขสบายดีนะคะโอเคสำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้ก็ ให้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะช่วยเขาได้เพราะว่ามันขาดการติดต่อกันมานานแล้วนะคะผ่านมา10ปี20ปีแล้วนะคะสำหรับพี่เป้ยเองก็ เด็กชายคนนั้นที่ยังมีบนอยู่ในความทรงจำก็23ปีนะคะไม่มีการติดต่อกันเลยเพราะว่าก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยอ่ะมันนานมากมันนะคะก็เราก็แค่ตั้งจิตถึงเขาเหมือนกันนะคะโอเคสำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะก็ชอบก็กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แม่หมอเป้ยเป้ยได้นะคะโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ